ตั้งหลายหม่อง จะถ่ายวิดีโอนะ
เขาก็รู้เนาะ เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวก่อน นั่งก่อน เดี๋ยวไก่ตัวนั้นมันจะออกนะ ไก่ตัวนั้นอย่าออกมานะ เดี๋ยวให้ตาออกตัดหญ้า ฮะ ก่อนลูก เดี๋ยวก่อน นั่งก่อน เดี๋ยวไก่ตัวนั้นมันจะออกนะ ไก่ตัวนั้นอย่าออกมานะ ออกมานะ
มันมีหน่วยเดียว เขาเด็ดกินหมด
บ้านจ้าหาบ้านลือ จะสู้กับตามี
ออกไป
หน่วยเดียว
บ่ มันมีห้าหน่วย ทั้งเบิดน่ะห้าหน่วย
หัวหมูไก่มาให้
เออ เยสอนบอกไป
สองตัว
มันออกยังสิหลายหน่วย
โจรลูกหลานบ่มีหยัง
นี่ นี่
ขอทาน
แล้วก็
มาบ่ตัก
หวยได้ก็จะลบทิ้งเลยว่ะ
อันนี้สองใบหน่วย
เด็กมากินหมดแล้ว
เด้อ หัวพ่อไหลมา
ก็เอาไอ้กิ่งที่ เออ
เดี๋ยวจะหาว่าเอาของไอ้ปลอมมาใส่
พูดออกมา
โอ้ ตัวกาดเครื่องบึงตัวหยังเนาะ
อะไรอะครับ
หวย
ยายเห็นเป็นเลขหยังยาย เห็นเป็นเลขหยัง
คันสิซื้อสองโตก็ 5115 คันสิเอาสามโตก็ 551
คนตาบอด ใช่แล้ว อยากมีเพิ่นมึงแน่น่ะ เออ น่ะ
สิได้สิมีก็ให้แม่นๆ เด้อ
อย่าบังเพิ่นเออ
8 โอ้ 78 นะ
นี่ล่ะจังแม่นเด้ เร็วจังเด้อ โชคให้ลาภเด้อ
ไอ้ต้นบักยมต้นนี้ มันขึ้นตอนประมาณเกือบ 2 ปีมาปลูกศาล ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ มันมาขึ้นเห็นอยู่ห้าหกหน่วยน่ะ มันเป็นจังซี่ล่ะ สิมาให้โชคให้ลาภบ่
ให้
เชื่อบ่ว่าสิมาให้โชค
ก็คิดว่าสิได้โชคได้ลาภนั่นล่ะ
เชื่อว่าบ่มาซื่อๆ
ต้นมะยมต้นนี้ปลูกหรือขึ้นเองครับ
ขึ้นเองจ้ะ ขึ้นเอง
เก้าโมกโมก
ฮะ
เคยเห็นออกหน่วยจั่งซี้บ่
บ่ ทุกทีมันก็ออกนำต้นธรรมดานี่ล่ะ
เพิ่งมาเห็น
เพิ่งมาเห็นห้าหกหน่วย เพิ่งมาเห็นมันก็ยังว่ามันแปลก
เก้าโมกโมก
คือออกปลายใบยอดหมดเลย
เออ มันออกประมาณหกเจ็ดหน่วย
อ๋อ